ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลา ห้าสาม นะครับ โดยข้อนี้กำหนดให้ เอส เค เท่ากับ หนึ่งกำลังสาม บวกกับ สองกำลังสาม บวก สามกำลังสาม บวกไปเรื่อยๆถึง k กำลังสาม โดยเขาบอกว่าให้หาค่าของลิมิต n เข้าใกล้ infinity หนึ่ง ส่วน square root เอส หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน square root เอส สอง ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โอเค พี่แบงค์ลองมาหาละกัน ข้อนี้หา เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ก็คือ หนึ่งกำลังสามเฉยๆไหม ถูกไหมครับ และ เอส สอง ล่ะ เอส สอง ก็คือ หนึ่งกำลังสาม บวก สองกำลังสาม เอส สาม ล่ะ เอส สาม ก็คือ สาม เอ่อ ขอโทษครับ หนึ่งกำลังสาม บวก สองกำลังสาม บวก สามกำลังสาม เข้าใจไหมเอ่ย k เป็น หนึ่ง ก็คือทำถึงแค่ หนึ่ง ถ้า k เป็น สอง ก็ทำถึงแค่ สอง ไปเรื่อยๆ เอส สี่ ก็คือ หนึ่งกำลังสาม บวก สองกำลังสาม บวก สามกำลังสาม บวก สี่กำลังสาม จริงไหมครับ ไปเรื่อยๆจนถึงถ้าพี่แบงค์หา เอส เอ็น ก็คือ หนึ่งกำลังสาม บวก สองกำลังสาม บวก สามกำลังสาม บวก สี่กำลังสาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง n กำลังสาม เอ ตัวนี้มันคล้ายๆกับสูตรของ ซิกมา i i เท่ากับ หนึ่ง ถึง n เอ่อ ซิกมา i กำลังสามป่ะ สูตรซิกมา i กำลังสามสูตรว่าอะไรนะ n คูณ n บวก หนึ่ง ส่วน สอง ทั้งหมดกำลังสองป่ะครับ จริงไหม ดังนั้นในตัวแรกเนี้ย ถ้าพี่แบงค์หาออกมา มันก็คือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง บวก หนึ่ง หาร สอง ทั้งหมดกำลังสอง ถ้าพี่แบงค์ไม่ตัดเลขนะ มันคือ หนึ่ง คูณ สอง หาร สอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วตัวนี้ล่ะ มันคือ สอง คูณ จำนวนตัวมันมีอยู่ สอง ตัวถูกไหมครับ มันคือ สอง คูณ สอง บวก หนึ่ง หาร สอง ทั้งหมดกำลังสอง มันก็เลยกลายเป็น สอง คูณ สาม หาร สอง ทั้งหมดกำลังสอง และ สาม ล่ะ เอส สาม มันคือมี สาม ตัว มันก็คือ สาม คูณ สาม บวก หนึ่ง หาร สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็เลยกลายเป็น สาม คูณ สี่ ส่วน สอง ทั้งหมดกำลังสอง เราก็รู้ละ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็คือ สี่ คูณ สี่ บวก หนึ่ง หาร สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็เลยกลายเป็น สี่ คูณ ห้า หาร สอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วตัวสุดท้ายก็เลยกลายเป็น n คูณ n บวก หนึ่ง ส่วน สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้าพี่แบงค์เอาแต่เอาข้อมูลทั้งหมดที่เราเพิ่งหามาเนี้ยมาแทนค่าตัว เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม พวกนี้ เอาไปกลับเศษส่วนแล้วแทนลงไป จะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งส่วน square root s หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน square root s สอง บวก หนึ่ง ส่วน square root s สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก หนึ่ง ส่วน square root sn square root s หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ส่วน square root หนึ่ง คูณ สอง หาร สอง ทั้งหมดยกกำลัง สอง บวกกับ หนึ่ง ส่วน สอง คูณ สาม ส่วน สอง ทั้งหมดกำลัง สอง แล้วใส่ root บวกกับ หนึ่ง ส่วน root ของ สาม คูณ สี่ หาร สอง ทั้งหมดกำลัง สอง เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง หนึ่ง ส่วน square root n คูณ n บวก หนึ่ง ส่วน สอง ทั้งหมดยกกำลัง สอง ถูกปะครับ ทีนี้พี่แบงค์บอกว่าโดยปกติ เรามีคุณสมบัติว่า root ของ x กำลังสองต้องได้ ได้ x เหรอ ไม่ใช่นะ ต้องได้ absolute x นะครับ ทีนี้ ทีนี้ในข้อนี้เนี่ย ข้างในของ ถ้าเราเปิดออกมาเนี่ย พวกนี้มันจะออกมาเป็น absolute ใช่ไหม กลายเป็น หนึ่ง คูณ สอง ส่วน สอง บวกกับ หนึ่ง ส่วน absolute สอง คูณ สาม ส่วน สอง บวกกับ หนึ่ง ส่วน absolute สาม คูณ สี่ ส่วน สอง บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวก หนึ่ง ส่วน absolute n คูณ n บวก หนึ่ง ส่วน สอง แต่เนื่องจากค่าข้างในของ absolute เป็นค่าบวกอยู่แล้ว พี่แบงค์เลยถอด absolute ออกไปทิ้งไปเลยได้ไหม เอา absolute ออกเฉยๆ ไม่ต้องสนใจ แล้วทำไงต่อ พี่แบงค์กลับเศษซ้อนอ่ะ มันกลายเป็น สอง ส่วนด้วย หนึ่ง คูณ สอง บวกกับ สอง ส่วนด้วย สอง คูณ สาม บวกด้วย สอง ส่วนด้วย สาม คูณ สี่ บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวกด้วย สอง ส่วนด้วย n คูณ n บวก หนึ่ง เอ เห็นไหมครับว่าข้างล่างคุ้นๆกับอนุกรมอะไร มันเหมือนกับอนุกรมเทเลปะ ถ้าพี่แบงค์ดึง สอง ออก ตัวนี้คือ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง คูณ สอง นะครับ เอ่อ โทษทีครับ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง คูณ สอง บวกกับ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง คูณ สาม บวกกับ หนึ่ง ส่วนด้วย สาม คูณ สี่ บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวก หนึ่ง ส่วนด้วย n คูณ n บวก หนึ่ง แล้วเรามาแยกส่วนข้างล่างกัน มันจะกลายเป็นอะไรเอ่ย หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก หนึ่ง เอ่อ ต้องเป็นลบ หนึ่ง ส่วน สอง จำได้ไหมครับ อนุกรมเทเล เราต้องดูว่าค่ามัน balance กลับไปได้เท่าเดิมหรือเปล่า ถ้าทำคอรนอขึ้นมา ตัวนี้เป็น สอง ตัวนี้เป็น หนึ่ง สอง ลบ หนึ่ง กลับมา ได้เท่าเดิมเนาะ ก็แปลว่าไม่ต้องมีคูณอะไร บวกกับ หนึ่ง ส่วน สอง ลบ หนึ่ง ส่วน สาม บวกกับ หนึ่ง ส่วน สาม ลบ หนึ่ง ส่วน สี่ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง หนึ่ง ส่วน n ลบ หนึ่ง ส่วน n บวก หนึ่ง แล้วพี่แบงก์ก็ทำการตัด เพราะว่าเห็นว่าลบ หนึ่ง ส่วน สอง กับ หนึ่ง ส่วน สอง เหมือนกัน ลบหนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนสามเหมือนกัน ลบหนึ่งส่วนสี่ก็จะตัดตรงนี้ และเช่นเดียวกันตัวตรงนี้ก่อนหน้าจะมาตัดกับหนึ่งส่วน n จริงไหมครับ จึงทำให้พี่แบงค์เหลือแค่ว่าสองคูณกับหนึ่งลบกับหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งแต่โจทย์ถามหาลิมิต n เข้าใกล้ตี้ใช่ไหม พี่แบงค์มา take ลิมิต n เข้าใกล้ infinity เข้าไป ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสองคูณกับหนึ่งลบหนึ่งส่วน infinity บวกหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งส่วน infinity ใช่ไหมครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ก็กลายเป็นสองคูณหนึ่งลบหนึ่งส่วน infinity ก็ได้ศูนย์ก็คือสองคูณหนึ่งดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบสองครับ มีคนถามพี่แบงค์ว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าทำไมเมื่อกี้ไอตัวหนึ่งคูณสองอ่ะเราไม่ตัดตัวอย่างนี้ไปอ่ะทำไมสองตัวนี้ไม่ตัดอย่างนี้ไปอ่ะเราจะรู้ได้ไง สิ่งหนึ่งก็คือการจินตนาการนะครับว่าความสัมพันธ์ของข้อมูลเนี่ยมันคือซิกมา i กำลังสามมันคุ้นๆกับ n คูณ n บวกหนึ่งตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นอนุกรมเทเลได้โดยการแยกส่วน มันก็เลยทำให้พี่แบงค์ค้างตัวเลขไว้ก่อนเผื่อที่ว่าจะทำต่อได้ ซึ่งมันก็ทำต่อได้จริงๆ โอเคนะครับ เรื่องพวกนี้ใช้ประสบการณ์ดูต้องทำเยอะๆนะครับ